วันที่ดวงดาว ยี่สิบสอง สามสิบสาม ศูนย์สี่
กัปตัน พวกมันล็อกเป้าใส่เรา มีตอร์ปิโดพุ่งมาที่ สามสองศูนย์ Mark สอง ตอนนี้เราถูกทำลายหมดแล้ว เหลือแค่พวกเราแล้ว
เอาล่ะใจเย็นๆใช้รูปแบบบราโวที่หกยิงตอบโต้ ประกาศใช้คำสั่งที่ สิบสาม เราจะสละเรือ อพยพลูกเรือออกไปให้หมด และปล่อยระเบิดควันทันที
ตรวจพบสัญญาณไฟเปิดระบบดับไฟฉุกเฉิน
คำเตือน ระบบขับอัตโนมัติเสียหาย คำเตือน ระบบขับอัตโนมัติเสียหาย
เอาละเรืออพยพทุกลำออกได้เลย
แต่ท่านยังไม่ได้ขึ้นเรืออพยพนะครับ
ผมต้องอยู่ที่นี่เพื่อปกครองเรือ นี่เป็นทางรอดเดียว เรืออพยพทุกลำออกเดี๋ยวนี้นี่เป็นคำสั่ง และสิ่งที่พวกคุณได้ดูคือวีรกรรมที่น่ายกย่องของกัปตันจอร์จที่ได้เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องลูกเรือ เป็นเรื่องที่น่ายกย่องลูกเรือนับร้อยชีวิตของเขารอด แต่ใน World of Warship มีแต่ผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้รับเกียรติยศสูงสุด และขอต้อนรับกัปตันทุกคนสู่การฝึกพิเศษครั้งนี้ ผมนายพลป้องแปดเก้า ผบ.ศูนย์ฝึกรัฐไอโอวา ทุกคนที่นี่คือกัปตันเรือหัวกะทิ อัจฉริยะ สุดยอดของสุดยอด แต่นั่นคือเมื่อก่อน ตอนนี้ World of Warship เรามีเทคโนโลยีแบบใหม่ สุดยอดเรือรบในยุคอนาคต กับการ collab กับหนังไซไฟชื่อดังอย่าง Star Trek และแน่นอน นี่คือคลิปสปอนเซอร์ และทาง World of Warship ได้นำโค้ดมาแจกสำหรับผู้เล่นใหม่ หากคุณเป็นแฟนของ Star Trek ห้ามพลาดเนื้อหานี้ เข้าร่วม World of Warship และครอบครองผู้บัญชาการเรือที่คุณชื่นชอบได้แล้วตอนนี้ ลงทะเบียนผ่านลิงก์เพื่อรับ Star Trek Starter Pack เลือกผู้บัญชาการพิเศษจาก Star Trek Riker Worf Borg Queen Janeway สองร้อย เหรียญกษาปณ์ บัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน หนึ่ง ล้านเครดิต และแจกเรือ Tier สี่ฟรี หลังจากเล่นครบ สิบห้า เกม และในส่วนของเนื้อหาคลิปนั้นใน World of Warship มีเรือรบอยู่ สี่ ประเภท คือ หนึ่ง เรือพิฆาต สอง เรือลาดตระเวน สาม เรือประจันบาน สี่ เรือบรรทุกเครื่องบิน มาเริ่มกันเลยที่ลำแรก เดอริเด็ก ขออภัยถ้าเกิดว่าผมอ่านออกเสียงผิดพลาด แต่ผมคิดว่าผมขอใช้ เอ ไอ ดีกว่า
D'Deridex.
เรือพิฆาตเป็นเรือรบที่รวดเร็วที่สุด มีลักษณะการควบคุมที่ยอดเยี่ยม มีอาวุธตอร์ปิโดที่ติดตั้งมานั้น ต้องบอกว่ามีอานุภาพแรงสูงใช้ทำลายเป้าหมายที่มีเกราะหนักได้ดีเยี่ยม และทำให้เกิดไฟไหม้ได้ นอกจากนี้ยังมีอาวุธรองอย่างกระแสอนุภาคนาเดียน บอกเลยว่าชื่อโคตรเจ๋ง อาวุธอนุภาคโจมตีตรงที่ทำความเสียหายมหาศาลกับทั้งตัวเรือและโล่พลังงาน และยังมีความเร็วสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า ไมล์ทะเลอีกด้วย มันเร็วขนาดไหนวะ ในส่วนของตัวเรือนั้นใช้เป็นตัวเรือ ยู เอ็น ไอ สอง ที่มีความคล่องตัวสูง และถูกตรวจจับได้ต่ำ ถ้าเกิดว่าคุณติดตั้งตัวเรือชนิด ยู เอ็น ไอ นี้ได้ทั้งหมด ตัวเรือของคุณจะมีความว่องไวอย่างมาก อัตราการถูกพบได้ต่ำ ซึ่งสามารถทำความเสียหายหลักจากการใช้อาวุธรอง และนอกจากนี้ตัวเรือยังมีฟังก์ชันการหลบหนีอย่าง smoke เรียกได้ว่าเป็นเรือพิฆาตที่มีเทคโนโลยีล้ำ เหมาะสำหรับสายพลิ้ว solo stealth ชั้นเลิศ ซึ่งข้อควรระวังที่ผมอยากจะเตือนสักนิดนึงเนี่ย คือมันมีเลือดที่น้อยมาก แลกกับคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมในด้านต่างๆ และในเรือลำถัดมาเนี่ย เป็นเรือลาดตระเวน
تقدج.
อันนี้อ่านไม่ออกจริง ขออนุญาตใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยแล้วกันนะฮะ แต่ไหนๆก็ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยแล้วเนี่ย คลิปนี้ก็ดันเป็นแนวไซไฟต่างหาก ผมจะขอเข้าธีมหน่อยแล้วกัน ผมจะใช้ เอ ไอ เนี่ย อธิบายเรือลำนี้ให้คุณฟัง เอาละไฟเดย์
ได้ค่ะ เรือลาดตระเวนนั้นปฏิบัติหลายภารกิจในสนามรบ อาวุธที่หลากหลายของเรือและยุทธปัจจัยที่มีให้เลือกใช้สามารถทำให้เป็นหน่วยสารพัดประโยชน์ในการปะทะทางทะเลได้ เรือลาดตระเวนนั้นเป็นที่รู้จักจากปืนเรือที่ยิงเร็วและความคล่องตัวที่ดี ซึ่งทำให้สามารถหลบตอร์ปิโดข้าศึกและการระดมยิงจากเรือประจัญบานได้ อัตราการยิงที่สูงของเรือจะเป็นไพ่ไม้ตายในการไล่ล่าเรือพิฆาต เรือติดตั้งตอร์ปิโดเอาไว้ทำให้เรือเป็นภัยที่อันตรายในระยะประชิด ในส่วนของเรือ ที โอ คิว ดี ยู เจ นั้นมีอาวุธหลักเป็นปืนเรือ ดี พี เอ็ม สอง ถ้าคุณติดตั้งชิ้นส่วนชนิด ดี พี เอ็ม ทั้งหมดเรือของคุณจะมีอำนาจทำลายล้างสูง และในส่วนของอาวุธรองแท่นปล่อยตอร์ปิโดโพตอน อาวุธนำวิถีด้วยตัวเองทำความเสียหายมหาศาลต่อตัวเรือ อาวุธจะเริ่มทำการเล็งเป้าหมายหลังจากที่คุณกำหนดพื้นที่บนเรือของข้าศึก นี่คือสุดยอดเรือลาดตระเวนแห่งยุคที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดค่ะ
และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าสุดยอดเทคโนโลยีของแท้นะครับ เรือที่ล้ำสมัยมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ ที่สุดแสนจะอัจฉริยะ ไม่มีอะไรที่สุดแสนจะลงตัวไปมากกว่านี้แล้ว ถ้าเกิดว่าจะให้ผมสรุปสั้นๆเกี่ยวกับเรือลำนี้เนี่ย คือสุดยอดของความสมดุล เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบความหลากหลายรุกและรับได้ในเวลาเดียวกัน สุดยอดเรือรบที่ควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งน่านน้ำ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย บวกกับภาพที่ได้ดู ทั้งความอลังการ สุดยอดเอฟเฟกต์ตระการตา คุณรู้หรือยังว่า World of Warships อะเป็นเกม Free to Play นะ และนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตใน description นะ ยังมีโค้ดอีกโค้ดหนึ่งเนี่ย ให้คุณได้เลือกใช้ถ้าหากว่าคุณยังไม่ถูกใจในส่วนของโค้ดแรก ลองจิ้มเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดล็อกอินผ่านเว็บไซต์ World of Warship เพื่อรับโค้ดสุดคุ้มที่จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มต้นได้ไวกว่าใครแน่นอน หรือว่าถ้าอยากลองฟังผมพูดต่ออีกสักหน่อยเนี่ย เพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะคิดว่าอัจฉริยะอย่างคุณเนี่ยอาจจะเบื่อเกมนี้ง่าย เล่นเกมนี้แล้วเป็นเซียนได้เร็วเกินไป ลองฟังเรือที่ผมจะพูดถึงก่อนแล้วกัน
T'Pau.
สุดยอดเรือที่ต้องอ่านเกมทั้งสนามเพื่อการเล่นที่ลงตัวถ้าพลาดขึ้นมาแม้แต่เพียงนิดเดียวเนี่ยอาจหมายถึงความพ่ายแพ้ได้เลย เรือประจันบานหน่วยรบหนักที่แท้จริง มีความสามารถในด้านความเสียหายอย่างหนักหน่วง เรือชนิดนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรจากป้อมปราการลอยน้ำในทางเดียวกันเนี่ย มันก็หมายความว่าความคล่องตัวในการเดินเรือเนี่ยต่ำมาก เรือชนิดนี้เนี่ยมีความสามารถในการสนับสนุนเพื่อนจากระยะไกลด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยผู้เล่นที่สนใจในเรือชนิดนี้เนี่ยมีความจำเป็นจะต้องอ่านเกมในการเดินหมากแต่ละก้าวอย่างเฉียบคม ชาญฉลาด และรอบคอบ คุณอยากจะลองท้าพิสูจน์ดูไหมนะครับว่าคุณเนี่ยจะสามารถเล่นเรือประจันบานได้อย่างกับผู้เล่นอัจฉริยะหรือเปล่า แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะว่า reload กระสุนแต่ละนัดเนี่ย ถ้าเกิดว่ายิงแบบไม่คิดบอกเลยว่าพับจอไปดู YouTube ได้เลย เพราะแม่ง cooldown โคตรนาน เออ จริงๆลืมบอกไปนิดนึงนะ เรือลำนี้เนี่ยมี buff เพิ่มคุณสมบัติพิเศษด้วยนะ Friday ช่วยอธิบาย buff ความเกรี้ยวกราดของ Tuvok ทีดิ
ค่ะ ความเสียหายเกิดจากอาวุธหลักบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเกิดจากอาวุธรองบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายโดยปืนยิงช่วยบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายโล่พลังงานจากอาวุธหลักบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายโล่พลังงานจากอาวุธรองบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายโล่พลังงานโดยปืนระบบช่วยรบบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาใช้งาน หกสิบ วินาที
และเราก็มาถึงเรือลำสุดท้ายที่ผมโคตรจะภูมิใจนำเสนอแล้วนะครับผม เอาตรงๆเลยนะ ผมแม่งโคตรชอบเรือลำนี้เลย ทั้งความเท่ความเงาของเครื่องบินเนี่ย พูดตรงๆเลย เรือลำนี้ผมโคตรจะอวยแบบสุดๆ แม่งเท่จริง เรือบรรทุกเครื่องบิน
Enterprise D.
แล้วก็ในส่วนอาวุธหลักของเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับ ก็คือเครื่องบิน การเล่นของเราเนี่ย เราจะเป็นการบังคับเครื่องบินแทนที่เราจะบังคับปืนใหญ่ โดยที่จะมีเครื่องบินต่างๆเนี่ยให้เราทำ damage ใส่ศัตรู และในหมวดหมู่ของเครื่องบินนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยเครื่องบินจู่โจม เครื่องบินตอร์ปิโด แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิด เครื่องบินจู่โจมเนี่ยติดตั้งจรวดปล่อยไม่นำวิถีไว้นะ ฟังดีๆนะ ไม่นำวิถี เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีถ้าเกิดว่าเล็งไม่แม่นเนี่ย ลงน้ำหรือภูเขาแน่นอน แล้วก็ในส่วนของเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยเป็นเครื่องบินที่ติดตั้งระเบิดทิ้งอากาศไว้ สามารถทำความเสียหายได้สูงกับเป้าหมายหุ้มเกราะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดหนัก ชาวไซไฟอย่างเราเนี่ย มันจะเรียกธรรมดายังไงอะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเครื่องบินที่โจมตีด้วยกระแสโฟตอน ขอเรียกมันว่าเครื่องบินกระสุนโฟตอนแล้วกัน บอกไว้เลยถ้าโดนเข้าไปสักเม็ดนึงเนี่ยหายยกลำแน่นอน แล้วก็ตัวอย่างเกมที่ผมจะเอามาเล่นให้ดูในคลิปนี้เนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ขอเลือกเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วกัน แล้วก็ในส่วนของเกมตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินให้ดูนะครับ ก็คือ Enterprise D นะ ตัวนี้นี่จะเป็นอย่างที่อธิบายไปนะ ก็จะมีเครื่องบินอยู่ สาม ประเภทแล้วกันนะครับ หรือคือเราจะมาดูกันเลยนะครับ ว่าเกมตัวอย่างของการเล่นเนี่ยเป็นไง แต่ผมจะให้ดูก่อนว่าภาพเนี่ยนะ นี่คือภาพของการเล่นเกมที่มันเป็นเกมอะไร เกม Free to Play นะ เออ ภาพสวยนะเนี่ย แล้วก็หลักๆเนี่ยคือเราจะจอดนะครับ เรือไว้ก่อน ก่อนที่จะเข้ายึด ก็คือในส่วนเนี้ย เราจะจำเป็นจะต้องเข้ามายึดในส่วนของวงนะครับ ที่อยู่ตรงแมปนะครับ เปิดมาเอาก่อนแล้วกัน หนึ่งลำไป อืม ติดเกาะ นะ ก็คือเราจะเดินเข้ามายึดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค แล้วเราก็จะเอาระเบิด เครื่องบินบรรทุกระเบิดเนี่ยนะครับ ไปทิ้งอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ย อ่ะ เหมือนว่าลำที่เราใส่ไปเนี่ย จะแตกไปแล้วนะครับ ที่เขาเข้ามาด้านหน้าเนี่ย ทีนี้จะเป็น อ่ะ อันนี้น่าจะตายก่อนที่เราจะมาอีกวะเนี่ย เออ โอ้โห เพื่อนเราแม่งแม่นจัด ต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วการบังคับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึง มันอาจจะไม่ง่ายนะ อืม เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องกะระยะแล้วก็เล็งเป้าค่อนข้างดีนะครับ แต่จะบินให้ดูบรรยากาศก่อนเป็นไง เออ ภาพสวยอยู่นะ ผมเนี่ยชอบนะ ชอบแบบความไซไฟเนี่ย พอเขามา collab กับตรงส่วนนี้เนี่ย มา collab กับ Star Trek เนี่ยนะครับ โห ดูดิ กองบินแบบเท่บินเรียงกัน โอเค เดี๋ยวเราจะบินหลบนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ เอ๊ะ ตรงนี้นี่จะเป็นระยะทิ้งระเบิดที่ค่อนข้างดีอยู่นะ มาในมุมตรงอย่างเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่เลย อยู่ที่หัวเรือ โอ้โห ใส่โดนไปสองลูกเองมั้งนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราบินวนนิดนึง เมื่อกี้เหมือนโดนไม่เป๊ะว่ะ ใส่หัวเรือแล้วมันเฉียวเฉียวอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ทิ้งไปก่อนอีกหนึ่งที อันนี้จำเป็นจะต้องทิ้งดักนิดนึง โอเค โดน โดน โดนอยู่ โดนอยู่ เล็งค่อนข้างยากนะ คือการกะจังหวะเนี่ยบางที speed ของเรือเนี่ย อาจจะต้องใช้ความชำนาญในการเล่นนิดนึงนะครับ แต่เราจะวนอยู่สองเรือสองลำนี้ก่อนแล้วกันนะ เขาเขาใช้ปืนขับไล่เครื่องบิน อุ้ย อันนี้ยิงไม่ทันละ อันนี้ยิงไม่ทัน เราอาจจะต้องมาที่ลำนี้ เมื่อกี้มันมันยิงไม่ทันไง โอ้ แล้วพอมาลำนี้ก็ไม่โดนด้วย คือกะกะผิดนะ โอ้ เห็นไหม มันยากกว่านะ โอเค ทีนี้เราจะเอาเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักมาหนึ่งลำนะครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดหนักนะ ตัวนี้นี่บอกเลยว่าบินลำเดียวโดดๆเราทิ้งได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เออ ก็คือเงื่อนไขของมันเนี่ย แล้วจังหวะการเล็งเนี่ยอาจจะต้องหามุมที่แม่งค่อนข้างจะดีนิดนึงอ่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณกะองศาผิดอ่ะ ถ้าไม่แม่นนะผมแนะนำให้บิน ให้บินเข้าตรงดีกว่า เพราะตามที่ผมถนัดเนี่ย ถ้าบินเฉียงเนี่ยผมกะไม่ค่อยถูกอ่ะ แต่เราดูลำนี้เราน่าจะกะได้ละ มาตรงนี้นิดนึง แล้วจังหวะที่มันเดินมานิดนึงเนี่ย โอ้โห ดูดิ เห็นปะ เฉียดไปนิดนึง มันไม่ได้เล่น เล่นค่อนข้างยากนะ ถ้า ถ้าบินจากมุมเฉียงอะ่ะ คือเราต้องกะให้มันองศามันได้เวลาที่ลูกมันระนาบลงไปอ่ะ มันบืด แล้วมันต้องไหลไปนิดนึงอ่ะ อืม เมื่อกี้ลองดู ถ้าเกิดว่ามาเล่นอ่ะ ผมบอกเลยว่าต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ นอกจากความที่แบบ เอออาจจะมีเซนส์เรื่องของการเป็นเกมเมอร์แล้วเนี่ย จะต้องมีประสบการณ์ในการเล่นค่อนข้างสูงด้วยนะ ตั้ม เอานี่โดนหัวเรืออย่าง อย่างแจ่ม แล้วไฟไหม้ด้วย น่าจะระเบิดในไม่ช้า ไฟไหม้ด้วย เอ้ย อันนี้มุมสวย มุมสวย อันนี้มุมสวย มุมสวยเราเข้าจากข้างหลังได้ แล้วเราบินจ่อ หกวิ ใส่ไป เต็มข้อล่อเต็มแข้งซัดไปอีกหนึ่งลำ สองลำเก็บสวยๆ แล้วก็น่าจะไหม้ด้วย โหรอบนี้คุ้ม อ่ะเราเจอเป้าหมายหนึ่ง เจอเป้าหมายหนึ่งที่ดูท่าจะกำลังจะตาย นี่เราจะบินไปดักนิดนึง แล้วก็ปั๊บ ตั้ม ขอหาเป้าเล็งอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน จริงๆการเล่นระบบอย่างเงี้ยมันควรจะเล่นเป็นทีมนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้หมวดที่มันเห็นว่าดูง่ายๆแบบเนี้ยนะครับ คือมันเป็นอีเวนต์ของเกมนะ ซึ่งเหมือนว่าจะเป็นการที่ผมเนี่ยมาเจอกับบอท เออจริงๆก็ดีแล้วแหละที่ผมได้ฝึกด้วยนะครับ มาเจอกับบอท คือมันจะเป็นอีเวนต์อะของ Star Trek อะ การที่เราจะไปเล่นกับคนจริงๆอะเขาจะไม่ให้เราทิ้งง่ายๆขนาดนี้นะ แล้วเราต้องมี โอ้โห นี่เหมือนจะเฉียด เอ้ยแต่ก็ยังโดนอยู่ขอบติดไฟไหม เหมือนติดบาเรีย แต่เราขอเก็บก่อน เก็บเรือก่อน แล้วเราจะเอาเรือเนี่ย หาแนวทางเดินเรือนิดนึงนะ อาจจะต้อง มาตรงนี้ก่อน แล้วก็วิ่งตรงมาตรงนี้ แล้วก็ โอ้โห แต่ว่าเราจอดตรงนี้ก็พอละ อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะ เอาระเบิด เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยนะครับ ไปไปส่องเขานิดนึง เราจะรอเข้าจุดในส่วนของจุด E นะ นี่นี่เพิ่งผ่านมาเกือบห้านาทีนี่ก็ยึดไปได้แล้วนะครับ เราต้องไปเคลียร์จุด E ให้ให้เรือเราที่กำลังจะแล่นมานะ ตรงส่วนนี้แล้วเราก็จะเข้ามายึดอีกทีนึง เหมือนว่าจะต้องช่วยเพื่อนนิดนึงตรงนี้ด้วย โอ้โห เรือตรงนี้สามลำ น่าจะเสร็จเราลำหนึ่งละ เสร็จหนึ่งลำ สวย อาจจะต้องเก็บอีกตัวหนึ่ง บินวนกลับมาเพื่อเก็บอีกตัวหนึ่ง อ้อมไป เราจะหามุมด้วยนะ เออ เราต้องหามุมด้วย อ่ะ เรายึดมาได้อีกหนึ่งที่แล้วนะ โอเค นี่ โอเค ลำนี้ เอ้ย เหมือนจะติดเกาะหรือเปล่า แต่ว่าทิ้งลงไป โอ้โห ไม่โดน รอบนี้ไม่โดน โอ้โห กะผิด คือเรือมันเลี้ยวไง แล้วเรากะผิดอาจจะต้องบินวนกลับไปนิดนึง เรือหลักเราแม่งวิ่งช้าว่ะ เราต้องรอนิดนึงนะ แต่ตรงนี้เหมือนว่าจะเคลียร์หมดละ เหลือแค่เอาตัวเข้ามายึด ถัดไปเนี่ย เราน่าจะต้องไปดูในส่วนของจุด A นิดนึงว่ะ ว่าจุด A อ่า เข้ามาจากทางนั้น โอเค เรือหลักเรายังดูท่าจะปลอดภัยอยู่นะฮะ แต่ว่าเหมือนว่าจะมีเรือพุ่งเข้ามาส่วนของจุด A อีกทีนึง เราจะต้องเคลียร์ตัวที่มันอยู่ใกล้ก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นเรือลำนี้ ปึ้ม โอ้โห ไม่ ไม่ ไม่ได้ กะไม่ได้ กะพลาดนะครับ นี่เราเอาระเบิดหนักไปปล่อยหน่อยดีกว่า มาดูองศาอีกทีนึง เรือระเบิดหนักนี่ต้องบอกเลยว่ายัดองศาค่อนข้างยากนะ เออ ผมพลาดแบบพลาด พลาดบ่อยมากแล้วมันมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับ ต้องแบบ หาจังหวะลงสวยๆจริงๆอ่ะ มันถึงจะไปได้ ทีนี้เราเหลือแค่จุด A ละ มีเรืออยู่ตรงจุด A ไม่รู้ว่ามุ่งหน้าไปทางไหนวะ แต่เราจะบิน เลาะเขาไปแล้วกันนะ อ่าโอเค เหมือนว่าเขาจะเข้ามาทางนี้ เสร็จแล้วเราก็ เลี้ยวตวัดตรงนี้ ต้องกะเผื่อนิดนึง โอ้โห ไม่โดน เรือนี้มันเป็นเรือเร็ว เป็นเรือเร็วดิ จังหวะลูกกระสุนมันยิงออกไปช้าเนี่ยเราเสียไปหนึ่งเลยนะ เห็นไหม control ค่อนข้างยากนะ ไอ้เครื่องบิน เครื่องบินหนักเนี่ยนะครับ ต้องหาความ ความชัวร์จริงๆอ่ะ อืม แต่ถ้าเล่นบ่อยๆอ่ะผมว่ามันได้อยู่ ตอนนี้เนี่ยผมกลายเป็นแบบถนัดทิ้งระเบิด ถนัดทิ้งระเบิดไปแล้วดิ ระเบิดมันแบบยังพอกะได้อยู่อ่ะ มันลงมันลงเร็วอยู่ โอเค ทีนี้มุมได้อยู่ บินโฉบเข้ามา บินโฉบเข้ามาเล็งเป้าให้ตรง แล้วก็ซัดไปมีเวลาหกวิที่จะไล่เข้าไป ปึ๊บ อ่าโอเคอันนี้ท้ายลำ ท้ายลำนิดนึง แต่ว่าระเบิดอะดิ สวยๆไป สวยๆไป เหลือจุดเดียวนะ อ๋อ อาจจะต้องเอาเรือเข้ามาช่วยป่ะวะ แต่ว่าเหมือนว่าเพื่อนจะเข้ามายึดได้แล้วนะ ในจุด A นะ เกมนี้นี่เราน่าจะวินแบบไม่ยากนะฮะ เหมือนว่าศัตรูตรงนี้เนี่ย มันจะหมดแล้วนะ ที่อยู่ในจุดก็แค่เข้ามาแล้วก็ยึด หลักๆคือเราไปทำหน้าที่เป็นตัวล่ออยู่ทางฝั่งสุด ที่มันยังไม่เข้ามาในแมปนะครับ อาจจะเก็บได้สักหนึ่งลำก่อนที่มันจะเข้ามา ให้เพื่อนเรายึดได้ แล้วเราก็จะวินในรอบนี้ไป โอ้โห ยังโดนอยู่นะ เกือบไม่โดนนะดิ เกือบไม่โดน โอ้โห เราดู โอ้ย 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 ตกไปสามลำ ตกไปสามลำ กลับก่อน ใช้เครื่องบินขับไล่มา ผมนี่ คือจริงๆอะผมโคตรชอบเลยแบบ ดูดิ ไอ้เหี้ย feel มันโคตรได้อะแล้วเขาขึ้นมานี่คือเขาขึ้นทีละลำนะ ไม่ได้ขึ้นแบบ พร้อมกันหมดนะ คือเขาจะไล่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 ขึ้นมาทีละลำแล้วก็ค่อยมาบินเรียงเรียงกันทีหลังนะ เออ แม่ง สวยมาก ไม่ได้อวยนะ แต่จริงๆชอบยิง พอมาเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบ มันถ้ามันได้เล่นกับในในหน้าโหมดแรงอะแม่งน่าจะเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห แล้วผม เอ้ย ยังโดนว่ะ แม่งยังเข้ามาโดนว่ะ ตอนแรกผมนึกว่าผมพลาดแล้ว โอ้เราเอาเรือไอ้นี่ไปไม่ได้วะ เราต้องไล่ให้หมดก่อนแล้วเพื่อที่เพื่อนเราจะยึดได้อะ ไม่งั้นเราจะเสียจุดสุดท้ายไปนะครับ มันก็กลายเป็นว่าเราจะเฟลเลยถ้าจุดสุดท้ายเราไม่ได้อย่างเงี้ย เฮ้ยแต่เพื่อนเราเข้ามาเยอะแล้ว แล้วก็มีการปล่อยสโมกด้วยนะ ปล่อยสโมก เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเรานิดนึง โอเค เก็บไปหนึ่งลำหรือเปล่า โอเค ลดเกาะให้เพื่อนได้ จัดไป เอาระเบิดหนักไปลุยอีกทีนึง ต้องพร้อมลุยแล้ว ต้องมีฉากยิงสวยๆ ให้คนดูระเบิดหนัก สักหนึ่งลูกว่ะ ต้องมีสักหนึ่งลูกว่ะ อุ้ยเขาซัดเพื่อนเราอยู่ เราเหลือลำสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนเราดูท่าไม่ค่อยดีแล้วว่ะ ในหน้าสโมกอ่ะ เพื่อนเรากำลังจะร่วง โอ้ยแต่ว่าลำนี้ร่วงไปก่อน เราต้องไล่ลำถัดไปอย่าให้ไล่เพื่อนเราได้ ผมว่ามุมเนี้ยได้ ปึ๊บ ทันหน่อยเหอะ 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 ทัน โอ้โห เฉียวหางเรือไปจึ้งหนึ่ง ไม่ได้ละ ต้องรีบเอาตัวขับไล่ไปช่วยเพื่อนก่อน จะยึดโซนสุดท้ายได้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันยึดไม่ได้นะ หรือว่าเราต้องเอาเรือเราเข้าไปชนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอถัดไปก่อนแล้วกัน ต้องอาจจะต้องเอาเรือ เรือเข้ามายืนอยู่ในวงด้วย เพราะว่าเรือตรงนี้นี่เหมือนว่าจะหมดละ อ่า ถ้าบินตรงมาแบบนี้ง่ายเลย ป๊าบ เกาะแตกไปก่อน โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราเซตเรือไปใกล้ๆ อ้าว แล้วก็ชนะไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับเกมนี้ อ่า โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นตัวอย่างของเกมสาธิตนะครับ สำหรับ World of Warships นะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยบอกเลย เกมนี้นี่ เกมวางกลยุทธ์ดีๆนี่เอง แล้วก็ต้องใช้ฝีมือในการเล่นนะครับ และนี่คือ World of Warships ถ้ามั่นใจว่าเก่งจริง คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดใต้ description เพื่อเข้ามาท้าพิสูจน์ว่าคุณคือสุดยอดกัปตันเรือ